มาแล้วครับ อาจารย์โอณบ้านฉาง เหลืองเจ้าอาวาสครับผม กำลังไต่เนินขึ้นมาครับ พอพอถอยหลังใหม่ ถอยหลังตรงไป ต้องแรงกว่านี้ต้องแรงกว่านี้ นั่นแหละถอยไปอีกถอยไปอีก พอ เอามา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อย่ากระชากอย่ากระชากออกตัวก่อน ยังไม่ขึ้นนะครับ พอพอพอถ้าไม่ขึ้นถอยหลังใหม่หักล้อหักล้อซ้ายหน่อยหักล้อซ้าย ถอยหลังหักซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายอีกซ้ายอีกนั่นแหละซ้ายไว้ ซ้ายซ้ายเออเอารถเอารถกลับร่องก่อนถอยถอยซ้ายไปดิซ้ายไว้ก่อนดิซ้ายไว้ นั่นแหละซ้ายไปอีก ถอยไปถอยไปซ้ายไปก่อน สวยถอยไปอีกถอยไปอีก ถอยไป ถอยไปอีกนั่นแหละแล้วที่คืนขวาคืนขวา คืนขวาเยอะขวาเยอะ ขวาเยอะๆอ่าตั้งไลน์ไหม ครั้งที่สามแล้วครับครั้งที่สามแล้ว ครั้งที่สามแล้ว ไปแล้วครับโอ้ไม่ขึ้นครับพ่อพ่อถอยหลังไหม ล้อตรงตรงล้อตรงตรงนั่นแหละหักล้อซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีกซ้าย ซ้ายอีกเยอะๆอ่าห้ามลืมห้ามลืมซ้ายไปซ้ายไป ซ้ายไปนั่นแหละซ้ายไป ซ้ายไปก่อนถอยไปหักขวาขวา ขวาเยอะๆขวาไปอีกขวาไว้ ขวาไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหมถอยหลังไป พอเบรกเบรกเบรกหน่อยเบรกอย่าแรงอย่าแรง อย่าแรงอย่าแรงอย่าแรงถอยหลังไปเดี๋ยวถูกต้องล้อถูกต้องหักล้อซ้ายล้อซ้าย ถอยหลังหักซ้ายเยอะๆซ้าย ซ้ายอีกเดี๋ยวไม่พอซ้ายไปก่อน เออซ้ายไป ซ้ายไปซ้ายไป อ่ะขวาคืนขวาคืนขวาคืนไป มันจริงๆครับ ปิดแล้ว
ขอบคุณครับ สี่รอบ